สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง องค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยค่ะ องค์ประกอบของนาฏศิลป์จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ 1. การฟ้อนรำหรือลีลาท่ารำ 2. จังหวะ 3. เนื้อร้องและทำนองเพลง 4. การแต่งกาย 5. การแต่งหน้า 6. เครื่องดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดง 7. อุปกรณ์ประกอบการแสดง องค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยนะคะ มีทั้งหมด 7 องค์ประกอบด้วยกันนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนนะคะอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ การฟ้อนรำหรือลีลาท่ารำเป็นท่าทางของการเยื้องกลายฟ้อนรำที่สวยงาม โดยมีมนุษย์เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำเหล่านั้นได้ถูกต้องตามแบบแผน รวมทั้งบทบาท และลักษณะของตัวละคร ประเภทของการแสดง และการสื่อความหมายที่ชัดเจนค่ะ จังหวะ เป็นส่วนย่อยของบทเพลงที่ดำเนินไปเป็นระยะและสม่ำเสมอ การฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยจำเป็นต้องใช้จังหวะเป็นพื้นฐานในการฝึกหัด เพราะจังหวะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน หากผู้เรียนมีทักษะการฟังจังหวะแล้ว ก็จะสามารถรำได้สวยงาม เนื้อร้องและทำนองเพลง การแสดงลีลาท่ารำแต่ละครั้ง จะต้องสอดคล้องตามเนื้อร้องและทำนองเพลง ทั้งนี้เพื่อบอกความหมายของท่ารำ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในการแสดงได้ตามเนื้อเรื่อง ตลอดจนสามารถสื่อความหมายให้กับผู้ชมเข้าใจตรงกันได้ เช่น การแสดงอารมณ์รัก ผู้รำจะประสานมือทาบไว้ที่หน้าอก ใบหน้ายิ้มละไม สายตามองไปยังตัวละครที่รำคู่กัน เป็นต้น การแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์ สามารถบ่งบอกถึงสถานะยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้แสดง หากเป็นการแสดงพื้นเมือง การแต่งกายก็จะแต่งเลียนแบบชาวบ้าน บ่งบอกถึงวิถีชีวิตในท้องถิ่นนั้นๆ แต่หากเป็นการแสดงโขน การแต่งกายจะเปรียบเสมือนการแทนสีกายของตัวละคร เช่น เมื่อแสดงเป็นหนุมาน จะต้องแต่งกายด้วยชุดสีขาว มีลายปักเป็นลายทักษิณาวัตร สวมหัวโขนลิงสีขาว เป็นต้น การแสดงนาฏศิลป์ไทยทั้งโขนและละครนั้น ได้จำแนกผู้แสดงออกเป็น4ประเภท ตามลักษณะของบทบาทการฝึกหัด คือ ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิง ซึ่งในแต่ละตัวละครนั้น นอกจากบุคลิกลักษณะที่ถ่ายทอดออกมาให้ผู้ชมทราบ จากการแสดงแล้ว เครื่องแต่งกายของผู้แสดงก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่บ่งบอกว่าผู้นั้นรับบทบาทแสดงเป็นตัวใด เครื่องแต่งกายนาฏศิลป์ไทยมีความงดงามและกรรมวิธีการประดิษฐ์ที่วิจิตรบรรจงเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะที่มาของเครื่องแต่งกายนาฏศิลป์ไทยนั้น จำลองแบบมาจากเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ เครื่องต้น แล้วนำมาพัฒนาให้เหมาะสมต่อการแสดง ซึ่งจำแนกออกเป็น4ฝ่ายดังนี้ เครื่องแต่งตัวยักษ์ คือเครื่องแต่งกายของผู้แสดงที่เป็นตัวยักษ์ เครื่องแต่งตัวลิง คือเครื่องแต่งกายของผู้แสดงที่เป็นตัวลิง เครื่องแต่งตัวพระ คือเครื่องแต่งกายของผู้แสดงหรือผู้รำที่แสดงเป็นผู้ชาย เครื่องแต่งตัวนาง คือเครื่องแต่งกายของผู้แสดงหรือผู้รำที่แสดงเป็นหญิง สำหรับเครื่องแต่งตัวพระและนางนี้ จะใช้แต่งกายสำหรับระบำมาตรฐาน เช่น ระบำสี่บท ระบำพรหมาสตร์ และระบำกิจดาภินิหารเป็นต้น และยังใช้แต่งกายสำหรับตัวละคร ในการแสดงละครนอกและละครในด้วย ส่วนในระบำเบ็ดเตล็ด เช่น ระบำนพรัตน์ ระบำไกรลาสสำเริง ระบำโบราณคดีชุดต่างๆ หรือระบำสัตว์ต่างๆ จะใช้เครื่องแต่งกายตามความเหมาะสมกับการแสดงนั้นๆ เช่น นุ่งโจงกระเบน ห่มผ้าสบาย และสวมชุดไทยต่างๆ เป็นต้น ตลอดจนยังมีการแสดงหรือการฟ้อนรำแบบพื้นเมืองของท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไป ตามแต่ละท้องถิ่นด้วย การแต่งหน้า การแต่งหน้าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ผู้แสดงสวยงาม และอำพรางข้อบกพร่องของใบหน้าของผู้แสดงได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้วิธีการแต่งหน้าเพื่อบอกวัย บอกลักษณะเฉพาะของตัวละครได้ เช่น แต่งหน้าเป็นคนหนุ่มให้เป็นคนแก่ แต่งหน้าให้ผู้แสดงเป็นตัวตลก เป็นต้น เครื่องดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดง การแสดงนาฏศิลป์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบการแสดง ดังนั้นผู้แสดงจะต้องรำให้สอดคล้องตามเนื้อร้องและทำนองเพลงในขณะเดียวกัน ดนตรีก็เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญในการช่วยเสริมให้การแสดงสมบูรณ์ และสามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการแสดงให้สมจริงยิ่งขึ้นด้วย บทเพลงที่บรรเลงประกอบการแสดง แบ่งออกเป็นสองรูปแบบหลักๆ คือ เพลงไทยสำหรับประกอบการแสดงนาฏศิลป์ไทย ได้แก่ โขน ละคร รำ และระบำมาตรฐานนั่นเองค่ะ ส่วนรูปแบบที่สอง ก็คือ เพลงไทยประกอบการแสดงพื้นเมือง เพลงไทยที่ใช้ประกอบการแสดงพื้นเมือง จะเป็นเพลงพื้นบ้านที่ใช้บรรเลงและขับร้องประกอบการแสดง โดยแบ่งออกตามภูมิภาคต่างๆ อุปกรณ์ประกอบการแสดง การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชุด จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงด้วย เช่น ระบำพัด ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนร่ม เป็นต้น อุปกรณ์แต่ละชนิดที่ใช้ประกอบการแสดงจะต้องมีความสมบูรณ์ สวยงาม และสวมใส่ได้พอดี หากเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ประกอบการแสดง เช่น ร่ม ผู้แสดงจะต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่ว วางอยู่ในระดับที่ถูกต้อง สวยงาม ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนในวันนี้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบกันไปคุณครูก็มี QR code นะคะ มาให้นักเรียนได้สแกนเพื่อทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้กันนะคะ เพียงสแกน QR code ทางด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ